สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาเกมมิ่งนะครับ วันนี้เรามาพบกับเกมที่ชื่อว่า House Building Builder นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่แบบสร้างบ้านออกแบบบ้านนะครับ เรามาอยู่ในโลกของจินตนาการกันนะครับ ว่าเราจะใช้จินตนาการของเราเป็นยังไงบ้างนะฮะ เรามาเล่นในแบบที่เรียกว่า Creative Mode กันนะครับ โหมดสร้างสรรค์นะครับ ตั้งชื่อว่า โมวา House นะฮะ นะครับ ตอนนี้ผมมีบ้านผมก็มานั่งทำอย่างนี้นะครับ จริงๆนะฮะ ก็คือทุกอย่างครับ มันจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะจินตนาการเราแหละนะครับ แล้วก็ค่อยลงมือทำอีกทีนี่คือตัวเรานะฮะ นี่คือ โอ้ เหมือนอเมริกาเลยฮะ ประมาณนี้นะครับ เรามาสร้างบ้านกันนะฮะ กด กด E หรอ เอาละ จริงปะเนี่ย ให้สร้างจริงจังเลย มีต้นคริสต์มาสด้วยนะครับ อืม จะทำไงดีเนี่ย โอ้ ค่อยๆกดแล้วกันนะครับ โอ้โห คือมาลองเล่นดูฮะ เป็นไงต่อ เอาอ๋อ กดได้บางอย่าง ต้องดูพื้นที่ว่ามันเป็นทางป่านะครับ ตอนแรกเราก็ต้องปูพื้นฐานในการ เอ่อ วางรากฐานของพื้นว่าเราจะได้สัดส่วนเท่าไหร่นะฮะ คือเราเป็นเหมือนกับวิศวกรจริงเลยนะเนี่ย อีกสักล็อกหนึ่งเนาะ บ้านจะได้หลังใหญ่ๆหน่อยประมาณนี้ครับ เอาละ แค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ ยังไงต่อดีเนี่ย อุปกรณ์เยอะเหลือเกิน โอ้โห นี่ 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 นี่กะให้เราสร้างบ้านจริงเลยเหรอเนี่ย <laughs> นี่จริงจังวะเนี่ย นี่ นี่ นี่ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งกว่า เอฟ ทำความซ้ายเลยเนี่ย เอาละ เอ่อ E F F แล้วก็มาใส่อย่างนี้หรอ อ๋อ คือตักทรายใส่นี้ฮะ โอเค มาสาม สามกรัม อืม เดี๋ยวก็จะได้เครื่อง ปูนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอา คันเกียร์มา ใกล้เดี๋ยว โอเค ประมาณนี้ครับ รอมันเสร็จก่อนนะฮะ อิฐแล้วก็จับได้นะฮะ อ๋อ โอ้ โหจริงปะเนี่ย เอาเดี๋ยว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  ยังไม่ได้ใส่ปูนอีกเหรอ ผมก็ลืมดูว่าต้องใส่ปูนด้วยนะเนี่ย ใส่ทรายแล้ว เอา โอเคปูนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เอ่ออิฐที่อยู่ในมือผมนี่คือบั๊กนะฮะ โอ้โห อิฐจะเยอะไปไหม โอเคประมาณนี้ฮะ ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิฐจะดูกันฮะ โอเคครับเอาละทีนี้เราก็รอปูนให้เสร็จนะครับ ขั้นตอนเสร็จสิ้นนะฮะ เอาจริงมันต้องมีเหล็กอะเนาะ material material อืมนี่อะไรอะ ใช้ไม่ได้นะครับเราสำรวจก่อน มีอะไรแน่ มีอะไรแน่ material เอามาวางนี้ให้หมด นะครับ โอเคเอาไปไหนแล้ว โอ้แปลกดีฮะ แต่ยังแค่นี้ เอ๊ะทาปูนเหลือเกิน โอ้ อู้ เดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยวนะ กด F กด N กด M กดอะไรนะ ที่บอกว่าอะไรนะ เอ่อ ผมอยากรู้ว่า กด A เหรอ A ไม่ใช่ เดี๋ยวผมหาวิธีการ อะไรอ่ะ ผมอยากรู้เหล็กมากเลยอะครับ M เหรอ ก็ M เป็นที่วิ่งไม่ใช่เหรอ เรามาเทปูนกันดีกว่านะฮะ เราได้ปูนแล้วครับ แต่เราไม่มีรากฐาน เอ เดี๋ยวนะ อืม อืม shop เหรอ มันจะเป็นยังไงได้ได้หน้า shop นะ กด M ดิ กด M N A F กด M ไม่ได้ ช่วง Help Handle ไม่ได้ กดดูก่อนนะ อ๋อ นี่คือ อ่า กด O ครับ ว้าว โอเค O กด O นี่เอง อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ครับ อ๋อ แหม แค่อันเดียว แค่อันเดียวก็ขับรถบรรทุกมาส่ง วูบไปลิ้ว นี่กด O ก่อนนะฮะ เราก็ต้องหาใยเหล็ก ไป โอเค เอา ตกใจหมด โอ้โห นี่ นี่เราซื้อมาเป็นแคนเทเลอร์เลยเหรอ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว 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 น้องปิวอย่างนี้ได้ไง <laughs> เรือเซนตาคลอสจะมาลงจอดแล้วเนี่ย นี่ครับ เนี่ย ใส่ไง โอเค กดโอก่อน เราจะได้เราจะได้สร้างบ้านไหมเนี่ย นี่เราไม่ซื้อปูนเลยเนาะ ซื้อปูนก่อนแล้วก็ เครื่องมือเหรอ มีแล้ว ครับปูนหนึ่ง ซื้ออะไรดีนะ อืมซื้อหนึ่งอันนี้ โอเค บิน เราไปเอาของก่อนครับ ไหนอยู่ไหน จอดไหนวะเนี่ยโอ้จอดไกลมาก โอ้สั่งมาเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหไม่มีแบบ โอ้โหไม่ช่วยเลยหรือไง ให้ลงเอง โอ้ เอาใจไปเลยครับ โอ้ จะสร้างบ้านเสร็จไหม แล้วผมก็รวยด้วยสินะสั่งมาเยอะ ดูสิมีแต่ปูนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ยอมเลยเอาเอาเป็นว่าเรามาแค่รีวิวเฉยๆเนาะ เดี๋ยว อ้าว ปูนแห้งยังเนี่ย เอ้า ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว ผมเริ่มละ เริ่มสร้างบ้านไม่เสร็จแล้วครับ เราไปไปเล่นเดอะซิมดีกว่า ไม่ง่ายกว่าเยอะเลย ดูดิ เอ้ยยู ลงมาลงของให้หน่อยสิ เราส่งเราส่งของมาเยอะมากเลยอ่ะ ไปสั่งอะไรดี สั่งหมดเลยครับไหนๆก็ไหนๆแหละ เอ้า โอ้โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ โอ้โห คนรวยสร้างบ้านก็อย่างนี้ฮะบอกเลย สั่งอีกสั่งอีกสนุกดี เออสั่งของอีกเนี่ยเนาะ แซนด์บ็อก บูปิน โอ้มีบูปินแล้วครับ แล้วอ๋อมันบูปินได้มันต้องมีบูปินด้วยเนาะ มันทำได้บางอย่างอ๋อเข้าใจแล้ว คือบูปินก็คือแบบต้นแบบแบบอย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้าใจแล้วโอเคครับผมมารีวิวแค่นี้ก่อนนะฮะเป็นเกมที่เอ่อ ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจนิดนึงเอาดูดีบันไดผมว่ามีบั๊กเยอะมากเลยนะฮะดูสิ คือ ซานตาคลอสยังไม่ลงมาถึงนี่เลยผมไม่รู้ว่าอันนี้ทำอะไรนะ แต่ว่าน่าจะเหมือนสร้างหลังคาอะไรอย่างเงี้ยดู อืม ครับโอเคครับเดี๋ยวไว้มาต่อกันดีกว่านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ